สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือวัดบางนานอกนะทุกคน ก็ถ้าใครที่จะมาท่าเรือนี้นะฮะ ก็ให้นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีบางนานะครับ แล้วก็ ต่อรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถแท็กซี่ รวมถึงรถสองแถวเข้ามาที่ท่าเรือนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งเรือข้ามฟากจากท่าวัดบางนานอกไปที่ท่า บางน้ำผึ้งนอกนะครับ ก็ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดภาพอาจจะไหนก็ต้องกราบขออภัยเดี๋ยวเราขึ้นเรือกันเลยนะทุกคน สำหรับใครที่เอารถมอเตอร์ไซค์มานะฮะก็สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือไปด้วยได้นะครับ นี่นะฮะก็มีคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ มารอลงเรือนะทุกคน ก็สำหรับค่าเรือข้ามฟากก็อยู่ที่คนละห้าบาทเท่านั้นนะทุกคน ลำหนึ่งก็สามารถจุผู้โดยสารได้หกสิบคนรวมยานพาหนะด้วยนะครับ ฝั่งนู้นแล้วก็เห็นสะพานภูมิพลนะฮะเป็นโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะ ใต้สะพานก็จะมีคลองลัดโพนะครับ ขึ้นเรือกันเลยนะทุกคน ก็มีคนที่ข้ามมาจากฝั่งนู้นด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นวัดบางนานอกนะครับ ก็มีคนมาให้อาหารปลาเป็นจำนวนมากนะฮะ บางคนก็มาไหว้พระมาทำบุญนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ วันปิยมหาราชก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะทุกคน บางคนก็มาท่องเที่ยว มาไหว้พระทำบุญ มาให้อาหารปลานะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นเรือสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะฮะทุกคน สำหรับเรือสินค้าก็จะเข้ามารับส่งสินค้าที่ท่าเรือคลองเตยนะครับ เขาก็รอผู้โดยสารจนครบจำนวนนะฮะ แล้วเขาก็ถึงจะออกนะครับ นี่นะครับเรือสินค้านะฮะกำลังวิ่งออกสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับ อันนี้เป็นเรือบรรทุกดินนะทุกคน น่าจะวิ่งยาวๆไปจนถึงอยุธยาเลยนะครับ พวกเรือบรรทุกดินบรรทุกทรายนะครับ ออกแล้วนะครับ แล้วก็จะข้ามไปในฝั่งของท่าเรือวัด บางน้ำผึ้งนอกนะทุกคน ก็ให้ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยายาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอหลีกทางให้เรือบรรทุกดินบรรทุกทรายไปก่อนนะครับ โอ้โห เรือลำนั้นมีผู้โดยสารคนเดียวนะฮะทุกคน วี ไอ พี เลยนะครับใครที่ได้นั่งเรือลำนั้นนะฮะ เหมือนได้เหมาทั้งลำนะครับ อีกอย่างวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะฮะคนเขาก็มาท่องเที่ยวกันนะทุกคน มาปั่นจักรยานท่องเที่ยวบางกระเจ้านะครับ นี่นะครับวัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับ ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่นะทุกคน ซึ่งที่วัดบางน้ำผึ้งนอกเองนะฮะก็จะมีร้านเช่าจักรยานนะครับ ร้านเช่าจักรยานก็จะอยู่ด้านหน้านะครับใครที่ต้องการที่จะมาเช่าจักรยานปั่นรอบเกาะบางกระเจ้านะก็มาเช่าที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะฮะอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะทุกคน อันนั้นก็จะเหมาะกับ คนที่เอารถยนต์ส่วนตัวมานะฮะก็เอามาจอดที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแล้วก็เช่าจักรยานที่นั่นได้นะครับ ถ้าเอารถยนต์มาก็จะมาทางราชบูรณะพระประแดงนะครับ ตอนนี้เรือก็กำลังเข้าเทียบท่านะครับ ก็มีผู้โดยสารอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะกำลังรอขึ้นเรือเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งบางนานะครับ ก็มีทางลาดนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายค่าเรือนะฮะคนละห้าบาทนะครับ
Yeah, welcome to our island in Bangkok.
ตรงนี้ก็เป็นทางมอเตอร์ไซค์นะฮะ ส่วนขวามือก็เป็นทางเดินนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางเดินเรือนะฮะรอบแรกก็ตีห้าเที่ยวสุดท้ายก็สามทุ่มยี่สิบนะครับ จ่ายค่าเรือที่ตรงนี้นะฮะคนละห้าบาทนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ